สวัสดีค่ะ วันนี้แนนจะพาไปชมความสวยงามของเพชรน้ำร้อย เซอร์จากสถาบัน GIA Triple Excellence Heart and Arrow กันนะคะ เพชรเม็ดนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 1.01 กะรัตค่ะ cutting บอกได้เลยว่าสเปคนางฟ้ามาก ๆ เลยค่ะ วันนี้แนนจะพาไปชมนะคะ ความสวยงามของเพชร Heart and Arrow หรือ H&A ค่ะ เพชร H&A คืออะไรเหรอคะ เพชร H&A ก็คือการที่เพชรเม็ดนั้นๆเจียระไนได้อย่างสมบูรณ์แบบตามอุดมคติของการเจียระไนเหลี่ยมทุกเหลี่ยมมุมทุกมุมต้องมีความสมมาตรและมีความเท่ากัน เราต้องใช้กล้องส่องพิเศษ
กัน
Idealscope มาส่องดูกันนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะมองจากหน้าเพชรด้วย
ค่ะ
Idealscope จะเห็นเป็นลูกศร 8 ดอกแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเพชร Heart and Arrow เม็ดลูกศร 8 ดอกเห็นชัดมาก
ลูกนี้ค่ะ
ๆ เลยค่ะ คว่ำเพชรลงนะคะ มองจากก้นเพชรนะคะ ด้วย Idealscope จะเห็นเป็นหัวใจ 8 ดวงสวยแบบนี้เลยค่ะ ท่านไหนอยากมาชมเพชรเม็ดจริงนะคะ นัดแนนได้เลยนะคะ ที่หน้าร้าน The Walk ราชพฤกษ์วงเวียนพระราม 5 ได้ตามงบประมาณเลยค่ะ
มีทุกไซส์ทุกสีจัด ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ